อ่ะ
เริ่มนะ
อืม
วิธีเลือกมะปรางนะคะ เพราะว่าส่งไปเนี่ย มันจะมีทั้งเขียวทั้งเหลือง เลือกหัวที่มันเหลืองมาชิด ชิดชิดชิด ชิดขั้วเนี้ยให้เยอะๆ แสดงว่ามันเริ่มสุกแล้วมันก็จะหวานกรอบอร่อย
ช้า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 ๆโชว์ช้าช้า
เดี๋ยวนะคะ จะเลือกให้ดู อย่างเงี้ยค่ะใช้ได้แล้ว แต่เขียวๆก็เก็บไว้ก่อน ทานไม่หมดนะคะ ฝานหัวออกไปอย่างนี้ วิธีคว้าน ซื้ออันนี้หนึ่งอันนะคะ ซื้อมีดนี้หนึ่งอัน แล้วก็ ใช้รากเนี้ยค่ะ เนี่ยมันไม่ต้องมานั่งปอก เพราะว่าทานที่มันฝานเป็นชิ้นน่ะไม่อร่อย ไม่ฟินเท่ากับทานเป็น ทั้งลูกคว้านเม็ด เพราะมันจะมีความเปรี้ยว ตรงนี้เปรี้ยวนิดนึง ตรงนี้หวานก็จะผสมกันจะอร่อย ใส่ตู้เย็นไว้ค้างคืนได้ เอามีดคว้านนะคะ เม็ดมันจะแบน มันจะไม่กลมดิกนะคะ ก็หนูก็จิ้มไปในนี้ แล้วก็เลาะถ้าสะดุดแข็งๆนี้ก็แสดงว่าเจอเม็ด ก็ค่อยๆเลื่อนนะคะ เลื่อน เพราะว่าเอาให้ชิดเม็ดเพราะเราจะได้ไม่เปลือง จะได้เนื้อเต็มๆ เนี่ยค่ะเซาะไปให้ตรงเม็ด พอทะลุถึงกันแล้วมาตรงท้ายนะคะ ฮึบ จิ้มไปเจอเม็ดก็ค่อยๆขยับ เนี่ยค่ะ พอทะลุถึงกันปุ๊บ ดันเม็ดออกเห็นไหมคะ ได้แล้ว ลูกจะใหญ่ไปถึงไหนไม่รู้เนี่ย ใหญ่โตมโหฬาร <laughs> ใครอยาก
นี่ไงถ่ายนี่ไง
ไม่ต้องจะบอกวิธีเลือกยังไงสอนวิธี คว้านไง ไม่ต้องถ่ายตัวป้องนะ